สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ช่วงเช้าของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ครับ วันนี้ธกส.ประกาศ วันโอนเงินให้ชาวนาโครงการประกันรายได้แล้วนะครับตอนนี้คึกคักมากทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เงินโครงการประกันรายได้งวดที่1นะครับที่รัฐบาล จะ จ่าย ส่วนต่างให้กับประชาชน ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้และระบุวันเก็บเกี่ยวข้าว ก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ข้าวทั้ง 5 ชนิดปรากฏว่า ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาประกาศราคาต่ำกว่าราคาประกันทั้ง 5 ชนิดนะครับก็ได้เงินส่วนต่าง เข้าบัญชีทั้ง 5 ชนิด ตอนนี้คึกคักมากครับธนาคารธกส.ทั่วประเทศได้ประกาศวันจ่ายแยกเป็นรายตำบล นะครับติดไว้ประกาศที่ธกส.แล้วนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนื่องจากว่าธนาคารธกส.นี่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ทีนี้ ครั้นเราจะเอาเฉพาะ สาขาที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดของเรามาลงคลิป ก็ไม่ยุติธรรมกับ ท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับของเราอยู่จังหวัดยโสธรนะครับอำเภอมหาชนะชัย เราก็จะหาได้สาขาที่ใกล้เคียงที่สุดกับ บ้านเราอยู่ก็คือสาขาธกส.สาขามหาชนะชัยธกส.สาขาค้อวังสาขาคำเขื่อนแก้วประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าไปหาไกลกว่านี้มันก็ ไม่สะดวกนะครับ ฉะนั้นจึงทำคลิปรวมๆก็แล้วกันว่า แจ้งมายังพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะครับว่าถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านได้เงินวันไหน นะครับก็ไปดูที่ธนาคารธกส.สาขาของท่านนะครับที่ท่านเปิดบัญชีเอาไว้ ช่องทางที่1นะครับ ช่องทางที่2ติดต่ออ่านประกาศกับผู้ใหญ่บ้านครับทุกหมู่บ้าน ขณะนี้ธกส.เนี่ยเขาทำประกาศวันจ่ายแต่ละสาขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะทำประกาศวันจ่ายวันที่16จ่ายตำบลไหนหมู่บ้านไหนว่ากันไปนะครับ17 18 19ทำนองนี้นะครับเขาจะจ่ายอยู่หลายวันนะครับจึงจะครบทุกรายตามที่ชาวนาขึ้นทะเบียนเอาไว้และก็ระบุวันเก็บเกี่ยวข้าวก่อนวันที่9พฤศจิกายนซึ่งจะจ่ายเป็นงวดที่1 16ถึง19ก็มีบางสาขาถึงวันที่22 23ไปเลยเพราะว่ามีจำนวนผู้ได้เงินเยอะนะฮะก็โอนหลายวัน ก็จะจบงวดนี้ ลำดับถัดไปสัปดาห์หน้าต่อไปโน้นก็จะโอนงวด2ตามมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวด2นะครับทุก7วันประกาศครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงวด1นี้นะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านด้วยที่ไม่สามารถเอา ตารางการจ่ายเงินของธกส.มาให้ชมได้เพราะถ้าจะเอามาให้ชมทุกสาขาเลยทั่วประเทศนี่มันก็เกินความสามารถของเราเพราะว่าเราอยู่ที่หนึ่งแล้วก็จะไปเอาทุกสาขาทุกจังหวัดจะไปขอเราก็คงทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็น YouTube เล็กๆนะครับทำงานก็ไม่กี่คนในนี้นะครับ ก็จึงไม่สามารถทำได้ขออภัยด้วยนะครับแต่เราจะบอกช่องทางว่า ถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านได้เงินวันไหนนะครับไป ดูประกาศที่ธนาคารธกส.นะครับว่าตำบลของท่านได้เงินวันไหนไปเบิกได้วันไหนทำนองนี้นะครับ ที่หนึ่งที่จะดูได้นะครับที่สองที่จะดูได้ก็คือผู้ใหญ่บ้านครับเพราะว่าธกส.นอกจากเขาจะติดประกาศ ที่สาขาของเขาแล้วนะครับว่าแต่ละหมู่บ้านตำบลได้เงินวันที่เท่าไหร่ เขายังส่ง เรื่องนี้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนประกาศแจ้งลูกบ้านทางหอกระจายข่าวนะครับเมื่อเช้านี้ ที่หมู่บ้านของเราก็ได้ยินนะครับผู้ใหญ่บ้านประกาศไปแล้ว นะครับว่าตำบลไหนวันที่เท่าไหร่ทำนองนี้นะครับส่วนของท่านที่ชมคลิปอยู่นี้ก็ไปดูประกาศ กับผู้ใหญ่บ้านได้นะครับว่าที่ธกส.ก็ส่งหนังสือมาให้ประกาศว่าบ้านไหนหมู่บ้านไหนตำบลไหนรับเงินวันที่เท่าไหร่นั้น ไปดูได้นะครับ ก็ตอนนี้คึกคักจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและก็คลิปต่อไป จะเสนอว่า ข้าวทั้ง5ชนิดนี้ ท่านปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทครับจะเสนอแบบง่ายๆเลยครับสมมติว่าท่านปลูก10ไร่ท่านอยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็เอาคูณไร่ละเลยมันจะรู้ว่าได้กี่บาทก็ตัวเลขใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเราได้ตัวเลขประมาณการไร่จำนวนกิโลกรัมต่อไร่ที่ถูกต้องที่เขาใช้คำนวณปีนี้มาแล้วนะครับ นอกจากนั้นในคลิปต่อไปก็จะยังจะบอกลิงก์สำหรับ ตรวจผลการโอนนะครับก็จะนำมาเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ นำความคึกคักมาให้ตื่นเต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้ววันที่16ขอให้ท่านโชคดีได้เงินเยอะๆจากโครงการประกันรายได้ข้าวงวดที่1ครับ สวัสดีครับ